สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ นี่ครับสิพามาเฮ็ด ไก่ต้มน้ำปลาครับเนี่ยข้าวมันไก่นะครับ
แล้วก็มาไก่เนี่ย
เขาก็ใส่บักฟักลงไปครับ ตัวนี้เป็นไก่ต้มน้ำปลาแล้วครับเด้อ สำหรับเมนูตัวนี้ ใส่รสดีครับ ลงไป นี่น้ำซุปเราจะทำแบบ ให้แบบซดน้ำได้นะครับ ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ ก็น้ำปลานะครับ น้ำตาลนะครับสักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกไทยนะครับลงไปนะครับ
บักไผ่ดิพ่อแม่ บักไผ่ดิบัก
ต่อไปครับใส่ขิงลงไปครับ ขิงนี่เป็นขิงทุบๆบุบ
ป้าเช็ดอีเนี่ยก็รักคนห้อย ก็รักคน
นี่เด้อ
คนลังพูดห้อยเว้ย พูดดีๆเลย
ใส่ขิงทุบโบๆลงไปนะครับ นี่จะเป็นน้ำแบบ น้ำซุปครับ เห็ดแบบข้าวมันไก่ในโต เดี๋ยวปิดไว้ก่อน โปรยกักครับลงจักหน่อย เนื้อ โอ้ตัวนี้เป็นอบเชยโอ้โปรยกัก ลงไปครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปครับทุกท่าน อย่าสีดีรอครับ ตบมือน้ำจักหน่อยจังจางปาง
ป้าเพชรเนี่ย
มานี่ครับไก่ครับนี่ไก่โตเรียบร้อยไก่บ้านครับเอาลงไปเลยครับพี่น้อง ไก่บ้านคั่วเรียบร้อยครับซื้อสำเร็จ140เพิ่นว่าซัน ใส่ลงไปครับถอดโบกออกก็เป็นคือไก่บ้านนี่ละพันตะไคร้ใส่แบบดี นี่ เพิ่นว่าเอาฟังไหนลงก่อนก็ได้ อุ้ย หอนมือตัวละครับเดี๋ยวเอามีดเงาะเงาะทั้งไป ครับเด้อ นี่ ไหนแล้วครับ เดี๋ยวส่วนเอือกก่อนเพิ่นว่า นี่ครับเครื่องในมันอยู่นี่ใส่ลงไป โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ สวด สวดอะไรครับสวดหยวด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  ปิดฝาจักหน่อยครับนี่ไก่ต้มน้ำปลาครับทุกท่าน มื้อนี้ไปหาหากผักซี่บ่มีครับมีแต่หากผักอันสังสายครับหากผักสังสายเพิ่นว่า สังสายแทนกันก็ได้มันก็สิหอมคือกันเพิ่นว่า เอ้าเสือแม่ข่าจักหน่อย แล้วก็เด็ดสังสายลงไปครับ สิหอมใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ของกินแนวกินบ่ตายโต ต้มน้ำปลาว่าติเบียวน้ำปลาลงไปอย่าเอาเค็มแห้งครับมันสิสดบ่ได้ กระเทียมดองนี่จักหน่อยครับ อย่าใส่หลายนะครับเด้อมันสิหวาน นี่นะครับทุกท่าน สุดยอดครับไก่ต้มปลาถ้าติดตามครับ ต้มเป็นโตเลยครับเด้อ ตัวนี้เป็นไก่บ้านนะครับซื้อมาเลยครับบ่เป็นไก่อยู่สุ่มเด้ ซื้อมาจากพวิเนาะครับเนาะพวิอยู่โค้งบ้านน้องคูของเฮา ปิดฝาครับมันสิบ่สุก ด้านขามันเปื่อยแล้วนะครับ เอาด้านหลังขึ้นนะครับตอนนี้ นี่ ด้านหลังขึ้นครับอันนี้ รับกันนะครับเด้อ โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อยแล้วครับน้องเปื่อยแล้ว หน้าอกก็เปื่อยแล้วครับ เปื่อยอยู่แล้วนะครับ ติดใจครับ แฟนครับติดใจเพิ่นเลยซื้อไก่ไม่เฮ็ดให้กินเพิ่นว่า ใส่ขิงนะครับต้มเป็นต้มสมุนไพรครับน้ำขิงสดเย็นๆเย็นในร่างกาย ไก่ต้มน้ำปลาต้องเฮ็ดแจ่วหยังครับ จังซี่แล้วครับไก่ต้มน้ำปลา มันสิปรุงคือผมไรอะนะมันสิมีซอสมีน้ำมันหอย มีซีอิ๊วดำ น้ำปลาเกลือรสดี ชูรสน้ำตาลจักหน่อยครับปรุงลงไป คล้ายๆตุ๋นนี่แหละ แต่มันเป็นซื้อไก่ต้มน้ำปลา นั่นเว้าแล้วก็เริ่มใส่น้ำมันหอย มานี้แจ่วนี่ครับเฮ็ด ถ้าเอาไล่จากง่ายๆนะครับตำบักพริกสดบักนาวกระเทียม บีบบักนาวมันน้ำปลาโอ้น้ำตาลใส่จักหน่อยมันหวาน ก็บ่ต้องหวานแห้งแต่ว่าออกเปรี้ยวนำเค็มตามครับ หวานทีหลัง สามรสจะแซ่บ มานี้แต่ว่า ถ้าเฮ็ดอีกแบบนึงครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่เลยครับแซ่บ ตำบักพริก สด กระเทียมรากผักชีครับตำใส่กัน แล้วก็ปรุงเต้าเจี้ยว น้ำปลาซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำก็ได้ แซ่บครับเนี่ย
และ
บีบบักนาวใส่จักหน่อย น้ำตาลครับมันหวานจักหน่อย เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับจะแซ่บ ตัวนี้เพิ่น สั่งมาจากนี่ครับร้านค้าเพิ่นรับเฮ็ดไก่ ไก่เพิ่นเฮ็ดส่งตลาดเนาะครับเนาะผมก็ไปซื้อบ่แม่นผมหรอก น้องไปซื้อมาน้องมันถือเลข ซื้อมาเฮ็ดกิน เพิ่นว่าเอาต้มน้ำปลานะเพิ่นว่าเพิ่นกินมื้อนั้นเพิ่นติดใจปาน เอาครับปิดไว้ซะก่อนเด้อสิหอมเด้อ